สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ครับวันนี้ผมมีวิธีการดูรถมือสองนะครับวิธีการดูเบื้องต้นนะสำหรับรถที่น้ำท่วมมานะครับวันนี้มีวิธีดูตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างนะครับผมตามกันมาดูเลยครับวิธีการแรกครับเบื้องต้นเลยหัวน็อตครับหัวน็อตล้อพวกนี้ครับจานเบรกพวกนี้ครับถ้ามีคราบสนิมเกิดขึ้นนะครับผมมั่นใจได้เลยนะรถคันนี้ต้องแช่น้ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ มาดูกันอีกจุดหนึ่งครับภายในรถมาดูกันเลยอันนี้คือจุดที่สำคัญเลยนะครับผม ง่ายๆครับดึงดูเลยตรงนี้ ถ้ารถนะครับไม่เนียนแบบนี้นะไม่เนียนแบบนี้นะครับถ้ามีรอยสนิมคราบสนิมเกิดขึ้นมามั่นใจได้เลยนะครับว่ารถต้องมีการแช่น้ำมาและตรงหัวน็อตรางเบาะพวกนี้นะครับถ้าขึ้นสนิมครับยิ่งมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคันนี้ต้องมีแช่น้ำมาหรือน้ำท่วมมาเหมือนกันนะครับอีกจุดหนึ่งครับดูได้หลายอย่างตัวนี้ครับบอกได้หลายอย่างเลยถ้าไม่เดินแบบนี้นะถ้าไม่เดินแบบนี้ถ้ามีสนิมหรือมีเปลี่ยนมานะครับต้องมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ต้องมีการชนหนักมาหรือแช่น้ำมาเหมือนกันนะครับผม มาดูอีกหนึ่งจุดครับมาดูเลยครับผมอันนี้ครับเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับเป็นที่เก็บยางอะไหล่นะครับเป็นที่เก็บเครื่องมือยางอะไหล่นะครับผม มาดูเลย ถ้าข้างในนี้นะครับถ้าไม่เดิมแบบนี้นะถ้าไม่เดิมแบบนี้ครับถ้ามีคราบสนิมนะครับหรือว่ารอยผุนะครับมั่นใจได้เลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคันนี้ต้องมีการแช่น้ำหรือรดน้ำท่วมมานั่นเอง อันนี้นะครับเป็นวิธีการดูรถมือสองเบื้องต้นนะครับสำหรับรถที่น้ำท่วมมานะครับผมและยังมีอีกจุดอื่นหลายๆจุดอีกนะครับที่พี่ๆอาจจะไม่เห็นนะครับอาจจะต้องใช้ลิฟต์ในการยกดูใช้แม่แรงในการยกดูครับในเรื่องของช่วงล่างนะครับถ้าเป็นสนิมมานะครับมั่นใจได้เลยนะรถคันนี้ต้องมีการแช่น้ำหรือรดน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผมเอาล่ะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับใครสนใจรถมือสองครับฝากด้วยครับร้านต้องเจริญยนต์ของเรานะครับผมรถสวยคุณภาพดีราคาโดนใจแน่นอนนะครับผมฝากเบอร์ด้วยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับผมสวัสดีครับ